เอ๊ะ ผัวชิงอ่างนี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย อืมอืม เด็กคนนั้นคุณอยากเห็นภาพนี้สินะ ยัง confirm ไม่ได้ว่าเขาแอบมองเราอยู่หรือเปล่าตอนนี้ผมยังอธิบายเหตุผลให้สุเออฟังไม่ได้ <laughs> ท่าทางสวีทกันแบบเนี้ย ป๊าป๊ากับมามีควรจะคืนดีกันแล้วสินะ ผัวชิงอังปล่อยฉันนะ อืมอย่าเพิ่งส่งเสียงสิ เฮ้ย เพี้ย พอได้แล้ว ลูกกำลังตกอยู่ในอันตรายนะ หยุดทำเรื่องบ้าๆสักทีจะได้ไหม เออสวยแล้วงานเข้าแล้วสิเรา ไว้ผมจะอธิบายให้คุณฟังภายหลังนะแต่ตอนเนี้ย เล่นพอหรือยังล่ะ ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอยากให้หมามีทุกข์ใจอย่างนี้ต่อไปหรือไง เออเออครับผม เอ๊ะหมายความว่ายังไงนี่คุณกำลังคุยกับใครนะ เอียด เอ๊ะ ตัวเล็ก อืมหงอยเลยหงอย คนพวกนั้นล่ะ ทำไมพวกนั้นถึงปล่อยตัวลูกมาล่ะ พวกนั้นทำอะไรลูกไหมลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า อืมลูกเจ็บไหมลูกคงรู้สึกกลัวมากเลยใช่ไหมลูก มามีไม่ดีเองที่ไม่สามารถช่วยลูกออกมาได้ทันเวลานะ ต่อไปนี้มามีสัญญาว่าจะดูแลลูกให้ดีกว่านี้ มามีอยู่ตรงนี้แล้วไม่กลัวนะลูก มามีครับผมไม่เป็นอะไรครับ ลูกไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอ ซูเออคุณลุกขึ้นก่อนเถอะนะ ให้เขาอธิบายเรื่องทั้งหมดให้คุณฟัง หมายความว่าไงเหรอ เซียวหวัง รีบอธิบายเร็วเข้า โอ้โหย ปะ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 ผม หม่ามีคือว่าที่จริงแล้วผมผมไม่ได้ถูกลักพาตัวหรอกครับเอ่อทั้งหมดเนี้ยเป็นแผนที่ผมวางเอาไว้อะ ลูกว่าไงนะ เซียวหวัง ลูกรู้ไหมว่าหม่ามีเป็นห่วงลูกมากแค่ไหนนะแล้วรู้ไหมว่าคุณน้าก็เสียใจมากแค่ไหนฮะ ทำไมลูกทำแบบนี้ ผมผมผมแค่อยากให้หม่ามีและป๊าป๊าได้มีโอกาสอธิบายเรื่องเข้าใจทั้งหมดที่ผ่านมา ผมผมผมก็แค่ ไม่ไม่อยากให้หม่ามีอยู่ตัวคนเดียวอีกแล้วครับ เออเออ ซูเอ๋อคุณเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่านะ หม่ามีผมขอโทษ เฮ้ยไปกันเถอะเรากลับบ้านกันเนอะ ซูเอ๋อ ไม่อยากให้หม่ามีอยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว ที่แท้เด็กคนนี้เป็นห่วงฉันมาโดยตลอดเลยงั้นเหรอ อืมหน้าคุณยังเจ็บอยู่ไหม ตอนนั้นฉันรู้สึกเป็นห่วงเซียวหวังมากก็เลยก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้น ขอโทษนะ เจ็บสิตอนนี้หน้าผมยังบวมอยู่เลย เพราะงั้นคุณหมอเซียวครับคุณต้องรับผิดชอบโดยการเลี้ยงอาหารมื้อค่ำวันละหนึ่งรอบนะครับ เอ่อเรื่องอาหารค่ำมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อืมแต่เดี๋ยวนะ หนึ่งครั้ง หน้ายังบวมอยู่ใช่ไหมมามาเดี๋ยวพี่ช่วยรักษาให้นะ <laughs> โอ้ย นี่คุณจะฆ่าสามีของคุณหรือไงเนี่ย อืมอืม ฟุบเออเอ้ย อุ๊บ เอาละเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะ อืม ตัวเล็ก พี่สุเอ๋อ พวกพี่เป็นไงบ้างครับ ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ตึก เราไม่เป็นอะไรปลอดภัยกันดีทุกคนนะ ตัวเล็กหลับไปแล้วล่ะ น้องพาเข้าไปนอนที่บ้านก่อนนะ เดี๋ยวพี่ก็อธิบายเรื่องทั้งหมดให้น้องฟังทีหลัง ครับ คุณจะไม่กลับไปกับผมจริงๆเหรอ ไม่แล้วล่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลย อยากนอนพักให้เต็มอิ่มสักหน่อยนะ จะได้มีเวลาคิดทบทวนตัวเองด้วย โอเค ผมจะรอคุณนะ อืม ผัวชิงอัง เพี้ย ตอนนั้นฉันเป็นห่วงเสี่ยหวังมาก ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ก็เลย ความเชื่อใจซึ่งกันและกันเป็นพื้นฐานแรกของความรัก แต่สิ่งนี้ฉันยังให้เขาไม่ได้ ต่อให้ได้กลับไปอยู่ด้วยกัน ก็คงอยู่ได้ไม่นาน ค่อยแก้ไขไปทีละขั้นตอนก็แล้วกัน วันต่อมา หืม เป็นอะไรไป คือเมื่อวานหม่ามีคงเหนื่อยมาก ผมว่าให้หม่ามีพักอีกสักหน่อยจะดีกว่าครับ ทีอย่างนี้ทำไมเป็นห่วงหม่ามี ตัวเองจำเรื่องเมื่อวานที่ตัวเองก่อไว้ได้ไหมฮะ รู้ตัวบ้างไหมเมื่อวานทำไมหน้าหัวใจแทบวาย พี่ซูเออปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปก็จริง ที่อย่าคิดว่าน้าปล่อยหลานไปง่ายๆเชียวนะ เออโอ้ยเออผมรู้แล้วครับ ผมรู้แล้วครับคุณนา โอ้โห คุณนารีบไปทำงานเถอะครับ ไม่งั้นจะสายเอานะครับ <laughs> ฝากไว้ก่อนแล้วกัน ดูแลบ้านให้ดีด้วยล่ะ ครับแล้วครับ ติ้งตอง อืม คุณน้าลืมเอากุญแจไปเหรอเนี่ย อืม เออคุณคือ สวัสดีเด็กน้อย ฉันคือลุงฉือเนี่ย จำได้ว่าวันนั้นที่มาส่งซูเออ เราก็เคยเจอหน้ากันสินะ พอดีลุงเพิ่งกลับมาจากประเทศวายลืมซื้อของขวัญมาฝากสู่เออตอนแรกว่าจะส่งไปที่ทำงานแต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าวันนี้เธอลาก็เลยแวะมาหาเธอสักหน่อยนะ ความสัมพันธ์ของป๊าป๊ากับหมามีเริ่มดีขึ้นแล้วแท้ๆจะปล่อยให้นายมาทำพังได้ยังไงกัน หมามีนอนอยู่ไม่สะดวกเจอนะ รบกวนลุงฉือกลับไปก่อนเถอะครับ ปัง เอ๊ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงนั่งรอจนกว่าหมามีหนูตื่นก็ได้จ้ะ นี่คุณลุงรู้ไหมครับว่าการบุกเข้าบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตมันผิดกฎหมายนะคือลุงทำตัวแบบนี้ผมจะแจ้งตำรวจนะครับ ตึกโอ๊ย ตัวแจ้งตำรวจเหรอเวอร์ไปหรือเปล่าหนู ลุงก็แค่แวะมาเยี่ยมเพื่อนก็เท่านั้นเอง ตอนนี้ยังคงเป็นเพื่อนกันไปก่อนแต่ในอนาคตคงขยับความสัมพันธ์เป็นอย่างอื่น สู่เอ๋อต้องมีสักวันที่เราได้อยู่ด้วยกันแน่นอน คุณลุงอย่าเพ้อฝันให้เปลืองไปหน่อยเลยครับความสัมพันธ์ของป้าป้ากับหมามีกำลังอยู่ในช่วงซ่อมแซมกันอยู่คุณลุงคงไม่มีโอกาสนั้นหรอกครับ ว่าไงนะ นี่หนูคิดว่าป้าป้าหนูจะสามารถคืนดีกับหมามีได้จริงๆงั้นเหรอ คุณลุงพูดงี้หมายความว่ายังไง ความรู้สึกที่แตกสลายไปแล้วมันก็คือความเจ็บปวดที่ไม่มีวันจางหาย ตัวได้รับความอบอุ่นมากสักเพียงใดมันก็เป็นแค่การล้างบาปเท่านั้น เพลง หัวใจที่มีบาดแผลเนี่ยแค่แตะเบาๆก็แหลกสลายแล้วล่ะ สิ่งที่แม่ของหนูต้องการก็คือความรักที่บริสุทธิ์มันเป็นความรักที่มีแต่ความไว้วางใจซึ่งกันและกันไม่ต้องมาคอยคิดมากหรือระแวงอีกฝ่าย ตรงจุดนี้ปัวจริงไม่มีโอกาสนั่นอีกแล้วล่ะแต่ว่าลุงยังมีโอกาส จากเป้าหมายของหนูก็คือการทำให้หมามีมีความสุขแล้วก็ลุงรับประกันเลยว่า ลุงจะทำให้เธอมีความสุขได้อย่างแน่นอน ชื่อซื่ออัง